สวัสดีครับน้องๆที่น่ารักทุกๆคนวันนี้ พูดดีๆดีกว่าวันนี้ก็อยู่กับจารย์เจคนเดิมนะครับและวันนี้ผมจะมาเล่นเจ้าไมเคิลเมเยอร์นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่น perk ที่ได้รับการ buff มาใหม่นั่นคือ perk ง้างตีไกลนั่นเองนะครับ perk นี้จะเป็นของเจ้า The Twins นั่นเองนะครับหรือว่าเจ้าแฝดมรณะแฝดปรสิตอะไรก็ว่ากันไปเนาะสำหรับ perk นี้เนี่ยมันจะทำให้เวลาที่เราง้างตีตัวเราอ่ะพุ่งไปไกลมากขึ้นอีก 80% ถามว่ามัน buff ยังไงก็คือปกติเนี่ยเวลาที่เซอร์ปั่นไฟเสร็จ1เครื่องใช่ไหมครับมันจะได้รับการพุ่งตีไกลอ่ะ1ครั้งแต่ว่าตอนนี้เนี่ย1เครื่องเราจะได้พุ่งตีไกลถึง2ครั้งนั่นเองนะครับผมและผมก็มานั่งหานะว่าเอ๊ะสำหรับไอ้ perk ง้างตีไกลเนี่ยมันจะไปเหมาะกับ killer ตัวไหนนะผมก็เลยแบบว่าคิดว่าน่าจะเหมาะกับ killer ที่ตีทีเดียวล้มนะครับไม่ว่าจะเป็น Ghostface ตัวนุ่นตัวนี่ตัวอ้วกหรือว่าเจ้าไมเคิลนั่นเองนะครับผมเลยตัดสินใจนะครับว่าจะลองเอา perk นี้มา combo กับเจ้าไมเคิลดูนะครับแล้วก็ perk ที่2ก็คือกั้นหน้าต่างนั่นเองนะครับก็เพิ่มการข้ามหน้าต่างไวอีก 15% แล้วก็อันที่3คือถ้าเกิดมีเซอร์มากระโดดหน้าต่างไวต่อหน้าเราอ่ะเราข้ามหน้าต่างอ่ะเราก็จะไวขึ้นอีก 40% นั่นเองนะครับบวกกับอันนี้เท่ากับว่าเราข้ามไวขึ้นอีก 55% นะครับสำหรับ perk อันที่4ก็คือ perk กระทืบไวนั่นเองนะครับจะสังเกตได้ว่า perk ของเราเนี่ยเป็นเซตไล่ล่าทั้งหมดนะครับฉะนั้นเนี่ยการถ่วงเครื่องอะไรมันจะไม่มีแน่นอนนะเราจะไล่ล่าอย่างเดียวไล่ล่าทั้งเกมนั่นเองนะครับสำหรับ add-on เนี่ยผมจะเอาอันนี้ไปครับอนุสรณ์เจไมเยอร์สำหรับ add-on นี้เนี่ยปกติเราจะดูดเซอร์ได้สมมุติว่าเราดูดได้ 100% ใช่ไหม add-on ชิ้นนี้มันทำให้เราดูดได้ 125% นั่นเองนะครับมันจะทำให้เราดูดเซอร์ได้เยอะขึ้นคนละ 25 นั่นเองนะครับสำหรับอันที่2นะครับผม add-on อันนี้ก็คือดอกไม้ที่ล้ำลึกเวลาที่เราดูดเซอร์นะครับเราจะได้รับความชั่วร้ายเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผมอีก 11% มันทำให้ดูดไวนั่นเองนะครับเป็นเซตดูดไวก็เซตนี้เป็นเซตที่ผมดักตบสตรีมเมอร์สาวนั่นแหละโอเคจะเป็นยังไงสำหรับ perk ที่ได้รับการ buff มาใหม่กับเจ้าไมเคิลจะโหดแค่ไหนไปลองดูกันในเกมเลยดีกว่าครับ let's go ไมเคิลเมเยอร์ระดับหมอลำมาแล้วครับ สักการะแห่งโทสะ ไมเคิลจะเล่นได้ปะเนี่ยน้องๆโอเค let's go ผมคิดว่าเซอร์น่าจะเกิดฝั่งนี้เอ้ยมีครับฝั่งนี้ฝั่งนี้มีฝั่งนี้มีฝั่งนี้มี ดูดฟรีเลยมันยังไม่เห็นเรา ดูดทะลุต้นไม้ให้หน่อยดิ โอเคสวย ดูดจวบมวบสด ดูดยับยับ อุ้ยเกือบขึ้นขั้น3ได้ละ โอเค99ไว้ก่อนนะครับผมน้องๆตามแผน ตามแผน ตามแผนครับน้องๆงานนี้มีดุ้ง ผมรันต่อ แค่นั้นแหละ ผมรันต่อเลยครับตามนั้นแหละ ก้าวข้ามแบบ speedrun ตามนั้นคือจบ เอา2คนพอ ไม่มักมากครับ ผมมักน้อยอร่อยมาก อีกคนนึงล้มอยู่ตรงบันไดเนาะแล้วเครื่องนี้ก็ได้เยอะมากครับ ลุกขึ้นมาละไอ้สตีฟไปช่วย สตีฟเฮริงตัน แขวนเลย แล้วผม run ต่อ แบบไม่รออะไรแล้ว เฮ้ย โอ้ยโดดข้ามแบบเร็วๆสตีฟลูก สตีฟลูกโอ้โหคุ้มจัด ulti ครั้งนี้เราคุ้มมากครับเราตีล้มไป3ครั้งอ่ะเราได้แขวนอีก2โอ้โหฟินฟิน อิ่มอิ่มครับน้องๆมีคนช่วยแล้วผมว่าเครื่องนั้นใกล้เสร็จเดี๋ยวง้างไกลเราจะใกล้มาอีกแล้วครับน้องๆฟินฟิน คือเราดูดไวมากอ่ะ เอ้ย แต่ผมมาดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้เขาก็ปั่นได้เยอะเหมือนกัน โอเค stack เรามี4ครับน้องๆตอนนี้ ทึบไหมไว ง้างมาแต่บางลำพูครับผม เอาดิ เจ็บ4เจ็บ4เลยโอ้โหถ้ามีธานานี่ยิ้มเลยนะกุ้มกลิ่มยิ้มกุ้มกลิ่มได้เลย ผมเชื่อว่าเขาจะไม่กล้าฮิวกันแน่นอนนะเพราะว่า เราแม่งแบบตอนนี้เรามีง้างไกลอีก3อ่ะโอ้โหเท่ากับระยะโจมตีเรามันไกลไกลนะตอนนี้ ได้ยินเสียง สตีฟอยู่ข้างบนตรงกลางอุ้ย2คนครับอยู่ตรงนี้2คนเลย และผมเดินมาแบบไม่มีการศึกษาเลยครับผม เดินมาแบบหาเธอ เดินมาหาเธอ ง้าง ตรงนั้นมีอีกคนเหรอ มีคนเหรอมีคนเหรอ โอ้โห ง้างไกลบวกไมเคิล ง้างไกลบวกไมเคิลมันสนุกจังโว้ย โอ้โห ยังเหลืออีก1ครั้งนะบอกก่อนนะง้างไกลของผมอะ เอาดิ ง้างไกลผมมีเยอะ แขวนยับยับ แขวนแบบ แขวนพัง เขาฮิวกันเสร็จว่ะน้องๆ มีคนมาช่วยหรือเปล่า เขาต้องวิ่งมาจากลายนี้อะ หรือไม่ก็ลายนี้นะฮะ ตอนนี้คือแขวน2สยองขวัญครับ เดี๋ยวนะฮิวกันเสร็จเลยเหรอ เอาจริง เพราะว่าเขาอยู่ฝั่งนู้นแน่นอนครับเขาไม่ได้อยู่ฝั่งนี้ เหมือนอยู่ใต้ตีน และดูดเลยดูดพัง แล้วผมหาคนที่ยังไม่เจ็บดีทีเนี้ย แล้วมันเปเลย มันเปเลยน้องๆ ก้าวข้ามความเจ็บปวดแบบว่องไว และผมก็ง้างมาแต่บางลำพู ง้างมาเลยเจ็บครับ ยังไงฮิวกันนะเปล่า เจอไมเคิลไม่ควรฮิวนะบอกก่อน ล้มเป็นผักเป็นปลาเลยว่ะน้องๆ โอเคเจอ สตีฟ where you going man เดี๋ยวผมขอดูตายากก่อนนะ เชิงเก่งไอติ๊บเชิงเก่งไอติ๊บเชิงเก่ง ใครอะ ไอเดวิดมันต้องการอะไรครับ เรียบร้อยครับไอติ๊บผมตาย ตรงนี้ถ้าผมดูไม่ผิดมันมีคนนะ ไม่รู้ว่าไปหรือยัง ขอทืบเครื่องก่อน ผมคิดว่าผมอยากโซนฝั่งนี้เอาไว้อะแต่ฝั่งนี้ก็1 2เฮ้ยโซนไม่ได้แล้วอะดิ โอเค ดูดก่อน เก็บปีศาจขั้น3ฉีกมาตรงนี้ครับเห็นรอยเท้าอยู่นะ คือแบบพอเราได้แทงไกลมาแล้วเราแบบรู้สึกแทงมันจัดๆอะ คือแทงพังอะ ขอดูดหน่อย ดูดอีกอุ้ยยังดูดได้อีกอะเนี่ยขนาดมันตัวแดงแล้วอะ โอเคเลี้ยงไว้99ก่อน มันไม้มันหมดแล้วอะดิเพื่อนมันเปหมดแล้วอะดิเพื่อน แทงหลังแม่ง มันไม่มีหรอกแทงหลังอะ ผมเห็นเอาไว้อยู่ฝั่งนู้น เอ้ากูอุ้มไปแขวนเลยก็ได้มั้งเนี่ย เจจะวางทำไมอะโทษทีครับเมื่อกี้ผมคิดว่ามันเหลือ2คนสุดท้ายแล้ว <laughs> แบบแทงมันไปหน่อย คือมันแทงมันสะใจจริง แพทนี้ไมเคิลแม่ง god มากครับ ไมเคิลคอปเปอร์ฟิลด์ ข้างบนเสร็จยังปั่นเสร็จหน่อยดิอยากได้แทงไกลอ่ะ อยากได้ perk แทงไกลอีก ตอนนี้ผมเลี้ยง stack ไว้99แล้วนะ ตอนนี้ผมจะแทงไกลมากๆรอยเท้า รอยเท้าโอเคผมเห็นละ คนนี้เจ็บอยู่อ่ะ เดวิดคิง ไม้ใช้ไปแล้วไม้ใช้ไปแล้วมันผมเห็นอะไรแวบๆเปล่าวะ คิดไปเอง เมื่อกี้ผมคิดไปเองน้องๆนี่เดวิดเมื่อกี้ผมเห็นเหมือนแบบเห็นขาใครอะแต่จริงๆผมคิดไปเองนะฮะไม่ดีนะครับการทำแบบเนี้ย แป๊บหนึ่งนะ หูฟังผมแยกเสียงไม่ค่อยดีเลยวันนี้ ขอจูนหูฟังก่อน มันก็ต้องเปแล้วแหละจังหวะเนี้ยเธอ ออกขวา ออกขวาอ่ะนุ่ม เบสโดผมแขวนเลยแล้วกันนะฮะ ผมรู้สึกว่าเกมนี้มันไวไปอ่ะต่อยเกมไหม ยาวๆ แต่เสาอยู่ไกลไปไหมเธอฝั่งนี้มันมีเสาแล้วหลุดแล้วเนี่ย โอ้โห แบบนี้เดไว้มันปั่นฟรีอะดิ แต่หลุดแน่นอนครับเพราะว่าเสามันอยู่ไกลเกิน มันจะกลับไปล้มที่เดิมเหรอ ไอ้นี่เหลี่ยม กลับไปล้มที่เดิมเหลี่ยมหนอได้ดิ ได้ดิ ล้มที่เดิมแต่ไปไม่ถึงที่เดิมไง งั้นนอนไปก่อนแล้วกัน ไอ้นี่นอนอยู่ขวาบนนะครับ เดี๋ยวไว้มันไปไหนละ นอนไปก่อน เหมือนฝั่งนั้นยังไม่ได้ปั่น มาดูบ้านเล็กครับ บ้านเล็กได้เยอะ เนียนเปล่า บ้านเล็กไม่มีห้องวี เอาเดี๋ยวไว้ โอ้เดี๋ยวไว้ก็แอบตู้ดื้อๆอย่างนี้ไม่ได้เพื่อน โอ้ที่มีเป็นร้อยเป็นพันที่มาหลบในตู้เนียนๆอย่างนี้ไม่ได้หนุ่ม เดี๋ยวนะ ถ้ามีกระท่อมฆาตกรหลุมเกิดกระท่อมฆาตกรอ๋อโอเครู้เรื่อง ก็คือหลุมจะเกิดบ้านเล็กนะครับเพราะว่าทีนี้ ฝั่งข้างบนก็จะไม่มีแน่นอน เขาคานไปไหนละ แล้วผมหาใครไม่เจอไงทีเนี้ย งั้นผมเดี๋ยวผมไปรอปิดหลุมก่อนนะครับ เราจะเล่นแบบไม่ประมาทนะไปรอปิดหลุมก่อน นะเขาอาจจะคานไม่ถึงก็ได้นะใครจะรู้ หลุมเกิดบ้านเล็กอยู่แล้วนะครับผม โหแต่ไมเคิลบวก perk นี้แม่งมันจริงอะคือเสียบยับยับอะ เพราะจารย์เจคือเทพเจ้าแห่งหลุมหลุมจงเปิดต่อหน้าข้าเดี๋ยวนี้ น้องๆก็รู้เฮ้ย มันมีอะดรีนาลีนไง โอ้โหเปิดทันปะเนี่ย มันต้องเปิดประตูนู้นครับอะดรีนาลีน เดี๋ยว ลุกขึ้นมาเปิดเลยปะเนี่ย ชีพหาย มันเปิดทันมันก็จะดวงดีเกิน ไม่อยู่ไม่อยู่ ผมประตูอยู่ใกล้ๆกันครับน้องๆ อยู่ฝั่งนี้ปะเนี่ย ประตูอยู่ไกลกันมาก แล้วมองประตูไม่เห็นด้วยวะมองไฟไม่เห็นเลยวะประตู โอ้ประตูอยู่ไกลกันเกินก็ไม่เป็นไรแล้วกันนะฮะก็ค่า3แล้วถือว่าชนะละ คือแบบบางทีก็ขี้เกียจวิ่งไปวิ่งมาวิ่งเช็คอะไรเงี้ยอยู่ประตูฝั่งนี้ยาวๆเลยก็ได้เขาเปิดละ เขาน่าจะรอดนะฮะ โอ้โหไอ้นี่ดวงดีจัด ไอ้นี่ก็ดวงดีจัดโอ้โห perk อะดรีนาลีนนี่เป็นไง ดูพี่แก โถ่ไม่เป็นไรครับค่า3แล้วก็ happy ละจริงๆจริงๆอยากจะทำเพิ่มนะเพราะว่าผมว่าเกมเนี้ยมันสนุกแต่ว่ามันไวไปหน่อยครับ มันสนุกแต่ว่ามันไวไปฉะนั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันอีกเกมดีกว่านะครับผมก่อนไปแล้วก็ GG ก่อนนะฮะโอ้ยแล้วมันมีอะดรีนาลีนพอดีเลยอะทั้ง4คนมีคนเดียวอะโอ้โห คือแต้มผมน้อยจัดเลยนะเพราะว่าผมแบบไล่เสียบไล่เสียบอย่างเดียว <laughs> แต้มมาอย่างน้อยโอเคเดี๋ยวเราไปอีกเกมหนึ่งกันเลยดีกว่าครับ let's go เกมที่2โอ้โหด่านนี้ เจอจุกเด็กหวานเจี๊ยบเลยกูอะหวานเจี๊ยบเลยหวานกรุบเลยโดนเขาจุกเด็ก มาปุ๊บก็แทนที่จะเอาเวลาไปดูดกูต้องมาพังประตูครับผมมาเซตพื้นที่ก่อน ตรงนี้มี quest นะฮะเดี๋ยวค่อยเก็บ อ๋ออันนี้มันเก็บ auto นี่ เอ๊ะ เอ๊ะ เหมือนจะมีคนตรงนี้นะครับเมกหรือเปล่า เมกหรือเปล่า เมกโทมัสหรือเปล่าเธอ มันยืนให้ดูดเลย K99 ไว้ก่อนนะฮะ จะยื้อทำไมอ่ะ ไม่มีการโยงการยื้ออะไรเกิดขึ้นทั้งนั้น จิ้มไปเลยไม่แคร์ เดี๋ยวแขวนตรงนี้เลยนะฮะเสาต้นนี้เลยผมไม่รู้ว่าตรงนั้นจะมีคนอีกหรือเปล่า เอาง้างไก่เรามาแล้วไง ในเวลาแปลงร่างเป็นปีศาจทะยานฟ้า ง้างไก่เรามาแล้ว2 stack นะฮะ เก็บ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  เครื่องนี้เสร็จ ไปไหนอะ เฮ้ยจุกหน่อยดี หาคนที่ยังไม่เจ็บก่อน เอา มันจุกเด็กแน่นอน เท่าที่ผมคิดไว้นะ ผมข้ามไวนะบอกก่อนข้ามไวนะบอกก่อน ฮึ เธอเฮ้ยโอ้โหอะไรวะน่า ขวา โอ้โหอะไรวะน่า โอ้โหหมดเลยโอ้ยหมดชีวิตเปลี่ยน ชีวิตเปลี่ยน เอาแล้วโอ้ยไม่ได้ใช้1 stack แย่เลยฮะ ง้างมาตะบางลำพู สวย stack เรามาอีก แขวนไป2คน2เครื่องตามคอนเซปต์เกมหรือเปล่า เมื่อกี้ผมคิดว่าน่าจะมีคนเฮ้ย โอเคไม่มีครับแต่ผมคิดว่าน่าจะมีบ้านใหญ่แน่นอนคนหนึ่งนะเพราะว่า มันมีคนวิ่งเข้าไปคนแรกอะ เม็กอยู่แถวนี้ป่ะวะ เหมือนเขาแบบเนียนรัดกุมแล้วอะ ไม่เจอใครเลยว่ะเฮ้ย โอ้โห เอ้ยเจอ อันตีผมมาใกล้หมดแล้วด้วยนะตอนเนี้ย คือมันแอบเนียนเลยอ่ะมันไม่เล่นเลยอ่ะ มันไม่เล่นกับผมแล้ว ผมว่าเนียน โอ้โหเหลือเชื่อ กูว่าละ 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 คือก็เนียนเกินพี่ เอ้ยเดี๋ยวจอผมดับ จอผมดับ โอเคมาละ โอ้โหที่เมื่อกี้จอดับเฉยเลย โอ้โหมี perk light ด้วย อ๋อเขามีดิ้นฮุกครับเมื่อกี้ โอเครู้เรื่อง แต่ที่ไม่รู้เรื่องคือกูนี่แหละ โดด หูไม่โดดแข็งจัด โอเคเหนื่อยแล้วกูเกมเนี่ย ตรงนี้มีคนนึง ต้องรีบเปิดเกมไวแล้ว หลอกว่าจะไปหลอกว่าจะมาทางนี้แต่ว่ากูกลับมาทางนี้ เดี๋ยว วิ่งต่อเลยไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มนี่มันวิ่งยาว เขาสับขาด้วยปะเนี่ยรู้สึกทำไมวิ่งไวๆ โห perk light ด้วย โอเค ล้มสองไปก่อน แขวนเลยครับผม หูยเกมนี้มันเล่นกันแบบรัดกุมจัดเลยอะตีเนี่ย คือมันแบบถ้าผมอยู่ขั้น3คือมันแทบจะไม่โผล่ออกมาเลยอะ อีกคนนึงน่าจะมีคนไปช่วยแน่นอนลุกขึ้นมาละ โอเค รำคาญบ้านใหญ่อยู่เนาะด่านเนี่ย จุกเด็กมันเยอะอะ เนี่ยเข้าไปแล้วแล้วเขามี perk light ด้วยนะ ก้าวข้ามแบบไวๆไปเลยครับ เราไม่ต้องง้างไกลนะรอบนี้ เอา <laughs> อันนี้เล่นพลาดเอง แต่ไม่เป็นไรครับเรายังไม่เสียง้างไกลของเรา โอเค เหมือนตรงเมื่อกี้ในบ้านก็มีนะเมื่อกี้คนหนึ่ง น่าจะวิ่งขึ้นไปละ เป็นเม็ก ขอทืบก่อน เราต้องรีบไล่ล่าหน่อยแล้ว ดูดพัง ดูดฟรีอยู่ ไปไหนละ โอเค99ไว้ก่อนตายยากมากไอ้หนุ่ม ตีธรรมดาพอ ตอนนี้เกมเริ่มไหลมาทางเราแล้วนะครับอุ้ยมี perk ม้าพยศด้วย perk ม้าพยศ ดิ้นแรงๆไปเลย แต่เมื่อกี้ผมว่าผมเห็นคนหนึ่งด้วยนะ แถวๆเนี้ยผมรู้สึกว่าผมเหมือนจะเห็นคนหนึ่งด้วยอะ สไตล์แอบหลบพุ่มอีกวะเนี่ย เรา99ไว้แล้ว ได้ยินเสียง ไม่พอดูด คนนี้เราดูดเต็มไปแล้วไม่งั้นเนี่ยคือล่วงไปแล้วนะ ฟึ่ม โอเค ใช้มันให้คุ้มใช้มันให้คุ้ม ไฟฉายส่องเปล่าจากบนบ้าน อันน่ามียืนมองและจ้องตาไงล่ะ คนที่ตายแล้วดิเพื่อน เดี๋ยวขึ้นไปหาไอ้หนุ่ม เดี๋ยวขึ้นไปหาเองไม่ต้องห่วง balance ไม่มีหรอ หน้าตาดีไปวันๆหรอไอ้หนุ่มสกายบอย สกายบอย20มาเมื่อกี้ยืน act ใช่ไหมยืน act อยู่บนบ้านใช่ไหมโอเคได้ stack เพิ่มอีกแล้ว กระโดดลงมาวิ่งเข้าบ้านเล็กไปแล้วครับผม โอเค ไล่ยับยับไปเลยตายสอง วิ่งเข้าบ้านเล็ก ก้าวข้ามแบบว่องไว ulti จะหมดผมเลยรีบง้างมาฟาดเลยฮะเมื่อกี้ ulti หมดพอดี ulti มันจะหมดอ่ะ รีบง้างมาฟาดแบบไม่รอ เดี๋ยวผมต้องมาตรงนี้ quest หน่อยนะอีกคนนึงเจ็บอยู่ครับผม โอเค ผมว่ารูปเกมผมว่าดูดีจัด คนนี้เพิ่งเคยโดนแขวน ผสานเศษเสี้ยวความทรงจำ เรียบร้อยครับ quest ผมเสร็จ หมอกหนามากเลยน้องๆด่านเนี่ย ขอมาดูเครื่องไก่นี่ก่อน ไม่มีคนปั่น เครื่องอยู่1 2 3อยู่โซนนี้หมดเลย เขาเอา add-on อะไรมาโอเคโอเคเพิ่มแต้มมาเนาะ ข้างบนไม่มีคนปั่น ข้างบนเครื่องว่าง ตรงนี้ก็ไม่มีคนปั่น เดี๋ยวไปดูตรงต้นกระบองเพชรหน่อยแล้วกันนะฮะ อุ๊ย โอ้โห เป้ ปั่นแข็งเฉย วิ่งตามเสียง โอเค อุ้ยอุตส่าห์ใช้สเต็ปง้างมาแต่บางลำพู ใช้ไม่ได้ผลหรอ เอาไปแล้ววิ่งเข้าบ้านใหญ่ไปแล้วไอ้หนุ่ม จุกเด็กไงที่พึ่งสุดท้ายไง ผู้ใหญ่เขาไม่จู้กันตรงเนี้ยมีแต่เด็ก นี่ อยากให้บอดก็บอดไป สวัสดีครับ baby สวัสดีครับ baby สวัสดีครับ baby มีม้าพยศด้วย มาเลยม้าพยศพี่จำได้ว่าเสามันอยู่ตรงนี้ ม้าพยศเนี่ยบางทีมันจะทำให้เราไม่เห็นนะครับว่าเสามันอยู่ตรงไหนอยู่เสาที่อยู่ใกล้ๆเราอะ และเรียบร้อยครับผมเก็บ 4 e-sport ไปครับเกม2คือต้องเข้าใจว่าเราไม่ได้มี perk ถ่วงเกมอะไรขนาดนั้นเนาะ ฉะนั้นเนี่ยเราต้องไล่ล่าให้แบบมันที่สุดอะไล่ให้เร็วที่สุดนั่นคือการถ่วงเกมที่ง่ายที่สุดของเรานะฮะ เฮ้ยแต่เกมนี้เซอร์เล่นค่อนข้างรัดกุมเล่นตึงมากๆครับ แต่คนจริงครับวัดกันที่1เครื่องสุดท้ายครับ คือผมไม่รู้นะว่าน้องๆอาจจะได้ยินคำนี้มาจากช่องไหนก็ช่างแต่คำเนี่ยผมเป็นคนเริ่มคนแรกในประเทศไทยแน่นอนนะครับผมและเรียบร้อยไปดิครับผมเก็บ4ไปเมกโทมัส เดี๋ยวนี่มันตีเมกโทมัส4ตัว จบไปเรียบร้อยครับสำหรับไมเคิลนะครับผมที่เอาปลิดชีวิตมาง้างตีไกลนั่นเองนะครับซึ่งค่อนข้างเข้ากับมันมากๆนะครับค่อนข้าง god สุดๆเลยนะรู้สึกว่าแบบมันยกระดับตัวนี้เก่งขึ้นมากๆนะปกติเราต้องไปเก็บแมงมุมเสียเวลาใช่ไหมแต่ว่าเรามี perk นี้ไม่ต้องครับไม่ต้องไปเก็บแมงมุมไม่เสียเวลาไล่เสียบอย่างเดียวเลยนะฮะแล้วก็บวกกับ perk นี้ครับกายวิภาคเหนือระดับนะครับโอ้โห perk นี้นี่ยิ่งทีเด็ดเลยครับผมไล่ล่านี่อย่างเถื่อนนะครับสำหรับเจ้าไมเคิลโอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอบคุณน้องๆด้วยนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับวันนี้ลาทุกๆคนไปเพียงนี้ก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม see you.